สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่ สถานีสยามพารากอนเนาะทุกคน บ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปทางอ่าสถานี อ่าศาลาแดงนะทุกคน โอ้ นักท่องเที่ยวชาวจีนนะชาวต่างชาติคนคนพระเจ้าลง ไป ชั้นสองคนนะพี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย นี่บ่าวทองมาทางนี้นะพี่น้อง บ่าวทองก็สินั่งมุ่งหน้าไปทางนั้นต่อพี่น้องเอ้ย อ๋อท่านผู้ชมเอ้ย อ่าโทษท่านผู้ชมเอ้ย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทุกคนเต็มเลย พี่น้องเอ๋ย คุณนะ อ๋อมีแต่ชาวต่างชาติล้วนๆเลยทุกคนเลย บ่าวทองก็มาตั้งแต่แพร่กษานะทุกคน สิมุ่งหน้าไปทางอ่า ศาลาแดงทุกคนเลย เดี๋ยวบ่าวทองก็สิลงไปข้างล่างนะทุกคนโอ้นี่ฝั่งนี้ก็ ไปฝั่งนี้ก็กำลังมานะทุกคนทุกคน อ๋อ มาฝั่งนี้ปุ๊บ ขึ้นฝั่งนั้นปั๊บทุกคนเลย <coughs> พูดเบิ่ง อ๋อทุกท่านผู้ชมบ่าวทองมาอยู่ตรงกลางพอดีนะทุกคน นี่ชุลมุนกันเลยพี่น้องเอ๋ย คุณนะ อ๋อ เบิ่งเอานี่พี่น้องเอ๋ยขนาดสถานการณ์นะมีการสู้รบ แต่อยู่ในกรุงเทพ แต่นักท่องเที่ยวชาวจีนต่างชาติฝรั่งเนาะพี่น้อง มุ่งหน้ามาเที่ยวประเทศไทยคนในเบิ่งเอา ลงฝั่งนี้ปุ๊บ ก็มายืนรอต้องฝั่งนี้ปั๊บเนาะทุกคนนี่ <coughs> ฝั่งนี้ก็สิมุ่งหน้าไปทางอ่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะทุกคน ทางนี้นะ โคนโอ้หลายแห่งอีหลีโคน ชาวต่างชาติชาวไทยคนเต็มเลย ส่วนมากแต่อ่าเป็นชาวจีนนะทุกคน ไปเดี๋ยวบ่าวทองสิลงไปชั้นสองนะทุกคนเพราะว่าบ่าวทองสิมุ่งหน้าไปทางอ่า สวนลุมพินี สถานีอ่าศาลาแดงนะทุกคนไป อ๋อถูกชั้นล่าง พี่น้องเอ้ย ประเทศไทยคุณนะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคุณเอ้ย หลายแห่งอีหลีคุณนะ อ๋อถูกอันนี้ชั้นสองเด้อทุกคน โอ้ฝั่งนั้นก็ไปแล้วทุกคนเลย อ๋อถูก โอ้ เขาขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมานะทุกคนนักท่องเที่ยว คนนะเต็มเลย ว้าว ส่วนทางนี้ก็จะมุ่งหน้าไปทางซัมโรงนะทุกคนคุณ นักท่องเที่ยวโอ้ โห คุณนะท่านผู้ชมเลย คุณนะ จนบอเบิดพี่น้องเอ๋ย บอเบิด ส่วนลงก็ลงส่วนขึ้นก็ขึ้นนะทุกคนคุณนะ อ๋อถูกขึ้นฝั่งนี้ ลงฝั่งนี้แล้วก็มา ยืนถาฝั่งนี้ทุกคนทั้งขึ้นทั้งลง คุณชาวต่างชาติทุกคนเอ้ย อาหมวย อาหมวยทุกคนเลย โอ้คนเต็มเหมือนเดิมไปหน่อย คน อ๋อ คนท่านผู้ชมเลย คนหลายแห้งแห้งจักก็จะมาแต่ทางใดนะทุกคนคนนะ ตา คน คนคนคนต่อแถว ต่อแถวกันยาวเลยพี่น้องคน คน คนเขาคนออกทุกคนเลยคนหลายแห้งดีชุลมุน ชุลมุนวุ่นวายพี่น้องเลยคน เต็มเลยคน คนขึ้นก็ขึ้นคนลงก็ลงพี่น้องเอ้ย ลงฝั่งนี้ก็ไปถาฝั่งนั่น ปอดเถอะ ปวด ปวด ปวดท่านผู้ชมเลย โอ้โหประเทศไทย จะเอาเงินไปไว้อยู่ไสเนาะพี่น้อง คนนักท่องเที่ยวก็เต็มไหลมาลางมา เต็มกันเลยทุกคนเลย ปวด โอ้โห นี่บ่าวทองก็สิไปทางนี้นะทุกคนบ่าวทองก็สิไปทางอ่า ศาลาแดงเนาะทุกคน ไปท่านผู้ชมรถมาแล้ว แล้วบ่าวทองก็สิไปอ่าสวนลุมพินีเนาะพี่น้องสถานี ศาลาแดง ไปคันนี้ละทุกคนเลย คนคนก็หลายหลาย เต็มเลยท่านผู้ชมเลย ลงอยู่ตรงกลางพอดีพี่น้อง คน ไปพี่น้อง ไปศาลาแดง